อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนสวัสดีครับ อยู่กับผมโคแจ็ค ในรายการตำนานเกจิ วันนี้จะกล่าวถึงประวัติ และปฏิปทาของหลวงพ่ออ่ำ เกสโล วัดหนองกระบอก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง พระครูเทพสิทธิการหรือหลวงพ่ออ่ำเกสโล วัดหนองกระบอก พระเกจิอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเวทมนต์คาถา ผู้สร้างตำนานแพะแกะจากเขาควายที่ฟ้าผ่าตายจังหวัดระยอง พระครูเทพสิทธิการหรือหลวงพ่ออ่ำวัดหนองกระบอก นามเดิมชื่ออ่ำคงจำรูน เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 29 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2408 ณ บ้านหนองสะพาน ตำบลหนองตะพาน อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง บิดาชื่อนายคงคงจำรูน และมารดาชื่อนางนกคงจำรูน เป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้อง3 คน บิดามารดาประกอบอาชีพการเกษตรกรรม หลังสู้ฟ้า หน้าก้มดูดิน และความแห้งแล้งของบ้านหนองสะพาน ทำให้บิดามารดา ตัดสินใจย้ายภูมิลำเนา มาอยู่ที่บ้านละเวิง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ประกอบอาชีพทางเกษตรกรรมตามรอยของบรรพบุรุษ เมื่อปฐมวัยเด็กชายอ่ำ เป็นเด็กที่มีอุปนิสัยผิดกับพี่น้องร่วมสายโลหิต โดยการชอบฟังเทศน์ติดตามบิดามารดาเข้าวัดเป็นประจำ เมื่อเติบโตขึ้นมา ยิ่งมีความสนใจในเรื่องการสวดมนต์และฟังเทศน์ โดยมักสอบถามผู้เป็นบิดามารดาว่าการจะเป็นพระสงฆ์นั้นทำอย่างไร เด็กชายอ่ำเจริญวัยขึ้นจึงได้รับการศึกษาในวัด กับพระที่มีความรู้ด้านการศึกษา ด้วยณเวลานั้นอำเภอปลวกแดง ระบบการศึกษาที่เรียกกันว่าประชาบาล ยังไม่เจริญ เพราะไกลปืนเที่ยง ยิ่งโตขึ้นความแนบแน่นในพระพุทธศาสนายิ่งมั่นคงขึ้น และมักปรารภกับพี่ๆน้องๆร่วมสายโลหิตเดียวกันว่า หากข้ามีอายุครบบวชเมื่อใดข้าจะบวช บวชแล้วจะไม่สึกจนตาย อยู่ในผ้าเหลืองนั่นแหละ เมื่อนายอ่ำคงจำรูนมีอายุ 21 ปี ครบอายุที่จะอุปสมบท ทางคุณพ่อคงคุณแม่นก จึงขวนขวายในการเตรียมอุปสมบทลูกชาย ทว่าในเวลานั้นงานบวชเป็นเรื่องใหญ่ เริ่มแต่การหาบริขาร8ในการบวชสมัยนั้นไม่มีร้านขายเครื่องสังฆภัณฑ์แบบในปัจจุบัน บริขาร8กว่าจะเสาะหามาได้นั้นแสนเข็ญ ได้บริขาร8แล้ว ต้องไปนิมนต์พระอุปัชฌาย์ซึ่งตอนนั้น ตามระเบียบการปกครองคณะสงฆ์ ที่สมเด็จกรมหลวงวชิรญาณวโรรส ได้ตาขึ้นนั้น กว่าจะได้ตาตั้งพระอุปัชฌาย์สักองค์ก็ทั้งยาก ในหนึ่งมณฑล จะมีพระอุปัชฌาย์เพียงไม่กี่รูปเท่านั้น คุณพ่อคงและคุณแม่นก จึงไปนิมนต์หลวงปู่ขาววัดทับมา ให้เป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงปู่ขาวท่านดูคิวแล้วถอนหายใจ เพราะคิวเต็มไปหมด ในที่สุดหลวงปู่ขาวท่านได้ถามความสมัครใจของทางคุณพ่อคงและคุณแม่นก ไปจนถึงนายอ่ำผู้จะอุปสมบทว่า จะรังเกียจหรือไม่ที่จะนำลูกชายมาอุปสมบทในเวลากลางคืน หากไม่รังเกียจ ฉันมีเวลาที่จะอุปสมบทให้ ทำไมเหล่าญาติโยมจึงไม่ต้องการบวชลูกในตอนกลางคืน เหตุเพราะว่า มีพระอุปัชฌาย์หลายองค์เมตตาต่อเสือร้ายที่ประวารณาตนต่อหน้าพระประธานว่า ขอยุติการปล้นฆ่าหันมาบวชเพื่อชดใช้กรรม ตลอดชีวิต จึงทำให้การอุปสมบทในตอนกลางคืนเพื่อให้ปลอดคนและปลอดเจ้าหน้าที่บ้านเมือง เมื่อมีการตาพระราชบัญญัติว่าโดยการปกครองคณะสงฆ์แล้ว สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวัชริยานวโรรส ได้เสด็จตรวจการคณะสงฆ์ในแต่ละมณฑล เมื่อสอบพบว่าพระอุปัชฌาย์ท่านใดมีจิตเมตตา ทำการอุปสมบทให้กับเสือร้ายที่ทางการต้องการตัว จะด้วยเหตุอันใดก็ตามที่จะทรงทำการปลดออกจากการเป็นพระอุปัชฌาย์ และถอดออกจากสมณศักดิ์เป็นพระอธิการธรรมดาทั่วไป รวมไปถึงการถอดออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาส จึงมีคำพูดติดปากผู้คนว่า บวชกลางวันคนชื่นชมบวชกลางคืนบวชเสือคน คุณพ่อคงคุณแม่นกตลอดจนญาติโยมถือว่าเมื่อศรัทธาเกิดขึ้นแล้วเครื่องบริขาร8ครบ จะบวชกลางวันหรือกลางคืนก็เป็นองค์พระเหมือนกัน จึงนมัสการให้หลวงปู่ขาวกำหนดคืนที่จะบวชและนิมนต์คู่สวดอุปัชฌาย์ ตลอดจนพระอันดับ ให้พร้อมจะเดินทางจากบ้านละเวิงเพื่อมาค้างแรมที่บ้านญาติที่เป็นผู้ติดต่อเรื่องการอุปสมบท คุณพ่อคงกับคุณแม่นก ตลอดจนญาติโยมที่จะร่วมงานบวชและนายอ่ำ นั่งเกวียนรอนแรมมาพักรอการอุปสมบท ครั้นได้เวลานัดพระอุปัชฌาย์พร้อมคู่สวดพร้อม พระอันดับก็พร้อม ประตูอุโบสถจึงเปิดออกให้หลวงปู่ขาววัดทับมา ผู้ทำหน้าที่พระอุปัชฌาย์เข้าไปกราบพระประธาน ตามด้วยพระคู่สวดและพระอนุสาวนาจารย์ หลวงพ่ออ่ำท่านบอกว่า พระอนุสาวนาจารย์นั้นจำไม่ได้ถนัด แต่ที่จำได้แม่นคือพระคู่สวด เพราะเป็นพระเถระ ที่ชาวอำเภอบ้านค่ายและชาวระยองให้ความนับถือเป็นที่สุด ท่านก็คือหลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายซึ่งนับว่าปัจจุบันนี้ พระเครื่องเหรียญหลวงพ่อวงมีราคาเป็นหลักแสน ในปีพุทธศักราช 2429 อุโบสถวัดทับมาคือสถานที่คุณพ่อคงและคุณแม่นก ได้นำนายอ่ำคงจำรูนผู้เป็นบุตร เข้าทำการบรรพชาเป็นสามเณรก่อน จึงแปลงเพศจากสามเณรเป็นการขานนาค เพื่อทำการอุปสมบทเป็นพระภิกษุ นายอ่ำคงจำรูนท่องขานนาคได้อย่างคล่องแคล่วฉะฉาน ก้องไปทั้งอุโบสถวัดทับมา ในที่สุดพ่อนาค จึงอุปสมบทเป็นพระนวกะ ต่อหน้าหลวงพ่อขาววัดทับมา ได้รับฉายาว่าเกสโร โยมบิดามารดากับเครือญาติ พากันออกเดินทางกลับภูมิลำเนา พร้อมกับได้นิมนต์พระภิกษุอ่ำเกสโร ให้จำพรรษาอยู่ที่วัดกระชัง ในฐานะพระนวกะ ในสมัยที่หลวงพ่อตาลดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ดังที่ได้กล่าวมาแล้วว่า ในหน้าน้ำหลากวัดกระชังจะถูกน้ำท่วมซ้ำซากทุกปี พระภิกษุอ่ำจึงต้องเผชิญกับความลำบากในพรรษาแรก เมื่อวัดกระชังถูกน้ำท่วม ครั้นเมื่อหลวงพ่อคำได้บริจาคที่ดินมรดก ที่หนองละลอก ให้สร้างวัดใหม่แทนวัดกระชัง แล้วพระภิกษุอ่ำจึงย้ายมาอยู่ที่วัดหนองกระบอก สมัยที่หลวงพ่อคำเป็นเจ้าอาวาส ครั้นออกพรรษาแล้วพระภิกษุอ่ำ รับกฐินเสร็จ ทางคุณพ่อคงและคุณแม่นก ได้มาถามความสมัครใจแก่พระภิกษุอ่ำว่า จะลาสิกขาไปประกอบอาชีพเพื่อมีครอบครัวหรือจะบวชต่อ พระภิกษุอ่ำได้กล่าวกับโยมบิดามารดาว่า ดังที่ฉันได้เคยตั้งใจไว้ว่า เมื่อได้บวชแล้วจะไม่สึกจนตลอดชีวิต ขอมรณภาพในผ้าเหลือง ขอให้โยมทั้งสอง ได้อนุโมทนากับฉันด้วย อีกทั้ง ที่ดินมรดกที่โยมทั้งสองตั้งใจจะแบ่งให้ฉัน ขอให้เฉลี่ยให้กับบรรดาพี่ๆน้องๆของฉันเถิด นับแต่วาระนั้นจนกระทั่งถึงวันมรณภาพ ในปีพุทธศักราช 2495 พระภิกษุอ่ำเกสโร ได้ดำรงสมณเพศในนามที่ชาวบ้าน ในจังหวัดระยองและใกล้เคียงเรียกท่านว่า หลวงพ่ออ่ำเรือเก่ากันจนติดปาก จนลืมนามฉายาของท่านว่าเกสโรไปหมด แม้ว่าในภาพถ่ายประจำวัดก็ยังจารึกนามของท่านว่า พระครูเทพสิทธิการ หลวงพ่ออ่ำเรือเก่า หลวงพ่ออ่ำเมื่อจำพรรษาอยู่ในวัดหนองกระบอก มิได้นิ่งเฉยได้เดินทางออกไปเรียนวิชาอาคม กับพระอาจารย์ที่เป็นพระเกจิอาจารย์ และเป็นฆราวาส ด้วยมีความสนใจด้านพลังจิตเป็นทุนเดิมมาตั้งแต่ก่อนบวช วันหนึ่งหลวงพ่ออ่ำ กลับจากการเล่าเรียนวิชาอาคม ได้พบกับพระธุดงค์จำนวนมาก มาปักกฎรวมกันอยู่ จึงเข้าไปถามความเป็นมาเป็นไป หนึ่งในพระธุดงค์ บอกกับหลวงพ่ออ่ำว่า มาลุกขมูลกับท่านพระครูพิพัฒน์นิโรธกิจ หลวงพ่อปานเจ้าอาวาสวัดบางเฮีย หลวงพ่ออ่ำจึงขอให้นำไปนมัสการ เมื่อได้เข้าไปนมัสการแล้วเห็นสามณะสารูปของหลวงพ่อปานเกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงสอบถามตำบลที่อยู่ของหลวงพ่อปานก่อนนมัสการลากลับ หลวงพ่ออ่ำไปฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อปานที่วัดบางเฮีย ในพรรษาต่อมา หลวงพ่ออ่ำได้เล่าให้หลวงพ่อรัตน์ ศิษย์สืบทอดวิชา สร้างและปลุกเสกแพะจากท่านฟังว่า ในพรรษานั้นได้เรียนอานาปานสติ จนสามารถเจริญญาณได้ดี จึงเรียนเตโชกสิณจนสำเร็จ เมื่อชั้นสำเร็จเตโชกสิณโดยมีหลวงพ่อปานท่านคอยทดสอบ และรับรองว่าทำได้จริง เมื่ออยู่ในกสิณอุมา เหมือนอยู่ในแสงสว่าง ที่หาประมาณมิได้ สามารถอ่านหนังสือได้โดยไม่ต้องลืมตา พรรษาที่สองได้ออกธุดงค์ไปกับหลวงพ่อปาน โดยถวายดอกไม้ธูปเทียนขอเรียนวิชาสร้างเสือแกะ จากเขี้ยวเสือ จากหลวงพ่อปาน ธุดงค์คราวนั้นหลวงพ่อปานได้ถ่ายทอดวิชาสร้างเสือแกะ จากเขี้ยวเสือทั้งการลงอักขระ การปลุกเสก และการเรียกเสือกลับถ้ำ โดยหลวงพ่อปานได้มอบเขี้ยวเสือแกะ เป็นรูปเสือให้คนละตัวณเวลานั้นนอกจากหลวงพ่ออ่ำแล้วยังมีพระอีก4รูปร่วมเรียนรุ่นเดียวกัน ที่จำได้แม่นคือ หลวงพ่อนกวัดสังกะสี ต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นวัดนาคราช หลวงพ่อปานมากำกับการสอบว่าสำเร็จหรือไม่ โดยให้ปลุกเสกเสือให้มั่นใจก่อนโยนไปในพงรก จากนั้นภาวนาเรียกเสือกลับถ้ำ จนนั่งบริกรรมจนเสือที่เขวี้ยงเข้าป่าไป บินกลับมาตกตรงหน้าผู้บริกรรม เรียกเสือกลับมาทั้งหมด4ตัว มีเสือหลวงพ่ออ่ำตัวเดียวที่ไม่บินกลับมา นั่นคือการสอบตก หลวงพ่อปานเรียกหลวงพ่ออ่ำไปพบเป็นการส่วนตัว บอกหลวงพ่ออ่ำว่า หลวงพ่ออ่ำไร้วาสนา ทางสร้างเสือมหาอำนาจ แต่ไม่ต้องเสียใจ จะสอนวิชาสร้างแพะ แกะจากเขาควายเผือกฟ้าผ่าตาย อันเป็นสุดยอดมหาเสน่ห์ให้แทน หลวงพ่ออ่ำจึงเรียนวิชาสร้างแพะแกะจากเขาควายเผือกฟ้าผ่าตาย มาจากหลวงพ่อปาน จนกระทั่งสอบผ่านด้วยการเรียกแพะที่เขวี้ยงเข้าป่ารก ให้บินกลับออกมาตกตรงหน้าได้ หลวงพ่อปานวัดบางเฮีย จึงกล่าวกับหลวงพ่ออ่ำว่า ฉันหมดห่วงแล้ว วิชาสร้างแพะของฉันจะตายไปพร้อมกับฉัน โดยไร้ผู้สืบทอด เธอคือผู้มีวาสนาบารมีกับการสร้างแพะมหาเสน่ห์ จงนำวิชานี้ไปใช้สงเคราะห์ผู้คนต่อไป หลวงพ่ออ่ำจำพรรษาอยู่ในวัดหนองกระบอกจนถึงสมัยหลวงพ่อยอดเจ้าอาวาสรูปที่5หลวงพ่อยอดได้เริ่มงานสร้างอุโบสถวัดหนองกระบอก แต่แล้วหลวงพ่อยอดกลับมาอาพาธโดยโรคประสาท จนไม่อาจปฏิบัติหน้าที่เจ้าอาวาสต่อไปได้ จึงลาสิกขาบทออกไปรักษาตัว ตำแหน่งเจ้าอาวาสจึงว่างลง ทางการคณะสงฆ์ จึงประชุมชาวบ้านหนองกระบอก และพระเณรในวัด เพื่อฟังเสียงส่วนใหญ่ว่า จะให้พระในวัดหนองกระบอกรูปใด ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสรูปที่6สืบต่อจากหลวงพ่อยอด มติของชาวบ้านหนองกระบอกและพระเณรในวัด เป็นเอกฉันท์ให้ทางคณะสงฆ์แต่งตั้งให้หลวงพ่ออ่ำ เป็นเจ้าคณะวัดหนองกระบอก สืบแทนด้วยมีศิลาจาวัด และสมณะสารูปเป็นที่เลื่อมใสของทั้งชาวบ้าน และพระเณรในวัดหนองกระบอก หลวงพ่ออ่ำจึงรับตำแหน่งเจ้าอาวาสในพุทธศักราช 2440 เป็นต้นมา ต่อมาทางคณะสงฆ์ เห็นว่าการปกครองวัดของหลวงพ่ออ่ำ เป็นที่น่าพอใจ จึงออกใบตาตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสอย่างเป็นทางการ ในปีพุทธศักราช 2444 ณ เวลานั้นอุโบสถ เพิ่งเริ่มงานสร้าง เสนาสนะกุฏิสงฆ์จำพรรษาชำรุดทรุดโทรม ทุกอย่างต้องใช้เงินในการดำเนินการเป็นจำนวนมาก หลวงพ่ออ่ำ จึงต้องสร้างแพะเพื่อสมนาคุณแด่ผู้สละทรัพย์ในการสร้างอุโบสถ และบูรณะปฏิสังขรณ์วัดหนองกระบอก เพื่อฉลองศรัทธา ต่อมาจึงสามารถสร้างศาลาการประเรียนและโรงเรียนประชาบาล โดยการสร้างแพะสมนาคุณกับญาติโยมในเวลาต่อมา หลวงพ่ออ่ำ ท่านเป็นพระสมถะไม่สะสม ไม่ว่าเมื่อเป็นพระลูกวัด หรือเมื่อเป็นสมภาร หลวงพ่ออ่ำเป็นพระที่ไม่สะสมพูดน้อยแบบถามคำตอบคำ ไม่โอ้อวดวิชาอาคมแต่ไม่ปฏิเสธ หากมีผู้มาขอความช่วยเหลือ ทางด้านวิชาอาคมที่หลวงพ่ออ่ำ พอจะมีความรู้ สั่งสมให้ศิษย์ทุกคน บูชาพระอรหันต์ประจำชีวิต ให้ดีที่สุดเสียก่อนจึงค่อยบูชาพระรัตนตรัย เพราะบิดามารดา นอกจากที่สมเด็จพระบรมศาสดาได้ทรงมีพุทธดำรัส แก่พุทธบริษัททั้งหลายว่า มาตุมาตาพรหมา บิดามารดานั่นแหละคือพรหมแห่งบุตร ทั้งยังเป็นพระอรหันต์ประจำชีวิตของลูกทุกคนอีกด้วย ศิลาจาวัดงดงามครองจีวรเป็นระเบียบ ตามพุทธบัญญัติมีพรหมวิหารต่อทั้งพระและชาวบ้านเสมอหน้ากัน ไม่เลือกชั้นวรรณะ ทำให้ชาวบ้านหนองกระบอก ให้ความเคารพ และศรัทธาหลวงพ่ออ่ำทุกคน ไม่เคยบ่นหรือแช่งด่าใคร สันนิษฐานกันว่าปากท่านศักดิ์สิทธิ์ จึงเกรงว่าหากบ่นหรือแช่งใครหรือด่าใครเข้า ผู้นั้นจะเป็นไปตามปากของท่าน ท่านเป็นพระนักพัฒนาและพระเกจิอาจารย์ ผู้วิทยาคมพร้อมกันไปที่หายากยิ่งในเวลานั้น เพราะสรรพสัตว์ที่เป็นรากฐานแห่งความเจริญในวัด ล้วนเกิดในวาระที่หลวงพ่ออ่ำเป็นเจ้าอาวาสทั้งสิ้น หลวงพ่ออ่ำมิได้สั่งสอนให้เทิดทูนพระอรหันต์ประจำชีวิตแต่อย่างเดียว ได้แสดงตัวอย่างให้เห็นด้วยการสร้างพยันรอยเท้าบิดามารดาป้องกันภัย เรื่องนี้คุณลุงนายมีสรรเสริญ ผู้ได้รับผ้ายันรอยเท้าบิดามารดาเป็นคนแรกๆได้เล่าไว้ว่า เมื่อมีอายุครบเกณฑ์ทหารจึงต้องไปรับการตรวจคัดเลือก คุณลุงนาย ได้รับการคัดเลือกเป็นทหารในผลัดที่สอง จึงเกิดความกลัวเพราะการเป็นทหารเกณฑ์ต่างถิ่น ต้องผจญอันตรายทั้งจากการเดินทางและการฝึกจากทหารเกณฑ์รุ่นพี่ๆ บางคนไม่ได้กลับมาเพราะป่วย หรือไม่ก็ประสบอุบัติเหตุในระหว่างการฝึก จึงไปกราบนมัสการหลวงพ่ออ่ำเพื่อขอของดี หลวงพ่ออ่ำมองหน้าคุณลุงนายแล้วหัวเราะ ก่อนจะกล่าวกับคุณลุงนายว่า นายเอ็งมีของดีอยู่ที่บ้าน แต่กลับมองข้ามไปแล่นมาหาของดีจากข้าถึงกุฏิ หลวงพ่อก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่ของผมเป็นศิษย์หลวงพ่อ มาจนถึงตัวผมไม่เคยมีของดีสำนักใดติดบ้านไว้เลยครับหลวงพ่อ ก็พ่อแม่เองนั่นไงเล่าเจ้านาย พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า พ่อแม่คือพรหมแห่งลูก เป็นพระอรหันต์ของลูก ข้าจะให้ผ้าขาวเองไปผืนหนึ่ง ไปกราบเท้าแม่เองและขอพรให้เองแคล้วคลาดอันตราย ไปเป็นทหารเกณฑ์ และกลับบ้านด้วยความปลอดภัย เองจงให้แม่เองเหยียบเท้าข้างหนึ่งลงบนผ้า จากนั้นเองเอาดินสอวาดเส้นไปรอบฝ่าเท้าของแม่เอง เมื่อแม่เองยกเท้าขึ้นจะปรากฏรอยเท้าแม่เอง อยู่บนผ้าเอง เอาผ้านั้นมาให้ข้า จะลงอักขระให้เป็นผ้ายันรอยเท้าพระอรหันต์ของเอง ศักดิ์สิทธิ์กว่าอักขระเลขยันต์ที่ข้าลงประกอบเสียอีก ไม่ต้องกลัวศึกเสือเหนือใต้ ร้ายแรงแค่ไหนเองจะกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย คุณลุงนายพกผ้ายันรอยเท้าพระอรหันต์ติดตัวไปด้วยทำให้แคล้วคลาดจากอันตรายที่น่าจะตายเสียหลายครั้ง แต่รอดมาได้จนปลดประจำการ กลับบ้านด้วยความปลอดภัย คุณลุงนายสรุปท้ายว่า พอตัวผมกลับบ้านด้วยความปลอดภัย หลวงพ่ออ่ำก็เจองานหนัก เพราะต้องลงอักขระเลขยันต์บนผ้ายันรอยเท้าพระอรหันต์ ที่บรรดาทหารเกณฑ์มาขอจากท่าน จนมือไม้ของท่านปวดไปหมด นี่แหละครับอุบายที่หลวงปู่ ทำให้ลูกๆทุกคนได้รำลึกถึงพระคุณบิดามารดา ผ้ายันรอยเท้าพระอรหันต์มีอยู่สองแบบคือ รอยเท้าเดี่ยวและรอยเท้าคู่ ตามแต่ที่ผู้เป็นเจ้าของจะนำไปให้พ่อหรือแม่เหยียบ นั่นคือความกตัญญูรู้คุณบิดามารดาของหลวงพ่ออ่ำ ที่ท่านได้ดำรงชีวิตอยู่ในสมณเพศจนมรณภาพ เมื่ออุทิศกุศลทั้งหลายแต่โยมบิดาโยมมารดาของท่าน ทั้งยังได้ปลูกฝังความยิ่งใหญ่ของคุณบิดามารดา แก่ชาวหนองกระบอกผ่านผ้ายัน รอยเท้าพระอรหันต์ดังได้กล่าวมาแล้ว ความแก่กล้าในวิชาอาคมของหลวงพ่ออ่ำนั้น แสดงออกให้เห็นต่างกรรมต่างวาระ แต่ที่นับว่าร่ำลือ และเป็นฉายาของหลวงพ่อที่มีผู้รู้จักมากกว่านามฉายาของท่านว่าเกสโรเสียอีก นั่นคือฉายาเรือเก่า เรื่องมีอยู่ว่า เช้าวันหนึ่งหลวงพ่ออ่ำออกบิณฑบาตผ่านไปยังสถานที่ที่เป็นอู่ต่อเรือ ที่ต่อเรือใหม่ขายกันเป็นพื้น ไม่ว่าใครหากต้องการได้เรือใหม่สักลำต้องมาดูที่นี่ หรือจะสั่งต่อใหม่ตามแบบที่ต้องการก็ได้ หากเงินถึง ก่อนจะถึงอู่ต่อเรือใหม่ขาย มีสองตายายนำเรือเก่าที่ไม่ใช้แล้ว มาขึ้นคานติดประกาศขายไว้หน้าบ้านในราคาที่ถูก เพียงเพื่อจะเอาเงินได้มาเลี้ยงชีวิตยามแก่ เวลาผ่านไป1 ปีเต็มไม่มีใครมาแวะดูเรือเก่าของสองตายายเลย แกยินดีลดราคาให้อีก เพียงแต่ขอให้ต่อรองเท่านั้น สองตายายรู้สึกวิตกเป็นอย่างยิ่ง เพราะเรือที่ขึ้นคานไว้บนบกนานๆ จะผุพังเร็ว จนในที่สุด ก็กลายเป็นเศษไม้ สองตายายรู้สึกว่าไม่มีที่พึ่งที่ไหนอีกแล้ว วันหนึ่ง เมื่อใส่บาตรหลวงพ่ออ่ำเสร็จ ยายจึงยกมือพนมไหว้หลวงพ่ออ่ำแล้วบอกให้รู้ถึงความทุกข์ในใจ หลวงพ่ออ่ำเจ้าขาอีฉัน ประกาศขายเรือเก่ามา1 ปีแล้วไม่มีใครใส่ใจดู เดินผ่านไปผ่านมาไปซื้อเรือใหม่กันหมด อีฉันต้องการให้หลวงพ่อช่วยให้อีฉันขายเรือเก่าลำนี้ได้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ เงินที่ได้มาดิฉันกับตา จะได้เลี้ยงชีวิตจนกว่าจะตาย หลวงพ่ออ่ำก็ไม่ได้พูดอะไร เดินบิณฑบาตต่อไปจนครบบ้านญาติโยมที่คอยใส่บาตร จึงเดินกลับมาที่บ้านของสองตายาย เรียกสองตายายออกมา เมื่อสองตายายออกมาพร้อมกันแล้ว หลวงพ่ออ่ำ เดินไปที่เรือเก่าใช้มือลูบหัวเรือไปมา ก่อนจะถอยออกมายืนบริกรรมอยู่ด้านหน้าเรือที่ขึ้นคานแล้ว บอกกับสองตายายว่า ใน7 วันนี้แหละเรือนี้จะขายได้ ข่าวเรื่องสองตายายขอให้หลวงพ่ออ่ำช่วย ทำให้ขายเรือได้ หลวงพ่ออ่ำพูดกับสองตายายว่า7 วันจะขายเรือเก่าได้ แพร่ออกไป เจ้าของอู่ต่อเรือใหม่พูดลับหลังหลวงพ่อว่า เรือเก่ากะโหลกกะลาตั้งขายมาเป็นปีไม่เห็นมีใครเข้าไปดู เห็นแต่เดินมาซื้อเรือใหม่ของข้า ไม่ก็สั่งต่อ อยากรู้เหมือนกันว่าจะขายได้ใน7 วันหรือจะกลายเป็นฟืน ไม่กี่วันต่อมาหลังจากหลวงพ่ออ่ำได้ประกาศไว้ ก็มีผู้มาหาซื้อเรือ ผ่านมาที่หน้าบ้านของสองตายาย แวะเข้าไปขอน้ำกินและเหลือบไปเห็นเรือเก่าที่ขึ้นคาน จึงเดินไปดูแล้วกลับมาถามราคากับสองตายาย ยายจึงบอกราคาไปโดยกะว่า หากมีการต่อรองจะลดราคาให้ทันทีเพราะต้องการขาย ปรากฏว่าคนซื้อตกลงซื้อโดยไม่ต่อรองราคาจ่ายเงินสด แล้วขนเรือเก่าไปทันที เรือเก่ากะโหลกกะลาตามที่เจ้าของอู่ต่อเรือปรามาสไว้ว่าจะกลายเป็นฟืน กลับขายได้ตามประกาศสิทธิ์ของหลวงพ่ออ่ำ จนเป็นที่เล่าลือกันในวงกว้างทำให้เจ้าของอู่ต่อเรือใหม่ ที่ปรามาสหลวงพ่ออ่ำไว้ ได้สำนึกนำสำรับมาถวายหลวงพ่ออ่ำ แล้วกราบขอขมาหลวงพ่อ ท่านได้อวยชัยให้พร เจ้าของอู่ต่อเรือใหม่ จึงกลายมาเป็นศิษย์วัดหนองกระบอก ได้แพะไปติดตัวทำมาค้าขายขึ้นตลอดมา มีผู้มากราบขอให้หลวงพ่ออ่ำช่วยให้ขายเรือได้บ้างหลวงพ่ออ่ำท่านบอกว่า ทำให้เฉพาะรายของสองตายาย ที่เป็นสัตว์ผู้ยากเป็นวาสนาที่เกื้อกูลกัน จึงทำให้เพียงรายเดียวเท่านั้น มิใช่นึกจะทำให้ใครก็ได้ นับแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้คนต่างถวายฉายาใหม่ให้กับหลวงพ่ออ่ำเกสโร เป็นหลวงพ่ออ่ำเรือเก่า มาจนมรณภาพ ทางวัด จึงใส่ฉายาเรือเก่า แทนนามฉายาภิกษุว่า เกสโร อภินิหารอีกอย่างของหลวงพ่ออ่ำคือ วิชากระสุนคด เรื่องก็มีอยู่ว่า ขณะที่หลวงพ่ออ่ำกำลังประชุมพระเณรอยู่นั้น มีขี้เมาเดินเข้ามาส่งเสียงเอะอะโวยวายในวัด จนสุนัขเห่ากันเกลียว หลวงพ่ออ่ำได้ยินเข้า จึงให้พระเณรนั่งรอท่านสักครู่ หลวงพ่ออ่ำเดินไปที่กุฏิหยิบคันยิงกระสุนดินเดินขึ้นมาเสก หยิบกระสุนดินขึ้นมาบริกรรม และเอากระสุนดินมาจิ้มที่กลางกระหม่อมท่าน ก่อนยัดลงไปในสาแหรก ยิงกระสุนดินยิงออกไปนอกหน้าต่างทิศตรงข้าม พันก็มีเสียงคนร้องว่า โอ๊ยใครยิงกระบาลกูวะเจ็บชิบหาย เก่งจริงออกมาสิวะ พอขาดเสียงกระสุนดินอีก2 นัดก็ตามมาถูกที่สีข้างและกลางหลังขี้เมาหายเมาเป็นปิดทิ้ง วิ่งปุเรงปุเรงออกจากวัดหนองกระบอก ไม่กล้ามากางในวัดอีกเลย เรื่องนี้มีชาวบ้านหนองกระบอกคนหนึ่ง บอกกับพวกพ้องว่า ไอ้ขี้เมานั้นมันยืนอยู่กลางแจ้งนี่ว่า หลวงพ่อเลยยิงถูก หากกูเข้าไปหลบอยู่ใต้ถุนกุฏิ จ้างหลวงพ่อก็ยิงไม่ถูกหรอกวะ ก็จึงเกิดการพนันขันต่อวางเดิมพันหมอนั่นจึงแซงทำเอะอะให้หมาเห่าเสียงดัง แล้ววิ่งไปซ่อนใต้ถุนกุฏิ กะว่าเดี๋ยวจะได้เงินเดิมพัน ที่ไหนได้ โดนกระสุนดินเข้ากลางกระหม่อม3ลูกซ้อนทั้งที่ซุกอยู่ใต้ศาลาการเปรียญแหกปากร้องว่า เชื่อแล้วกลัวแล้วไม่ลองของอีกแล้ว วิ่งเตลิดเปิดเปิงออกจากวัด อดเงินเดิมพันแถมหัวปูดอีก3ปูด เข็ดไปอีกนาน จากนั้นมาไม่มีใครกล้ามาส่งเสียงเอะอะในวัดให้หมาเห่าอีกเลย เพราะเกรงกระสุนคดของหลวงพ่ออ่ำด้านน้ำมนต์ของหลวงพ่ออ่ำนั้น เป็นน้ำมนต์สารพัดนึก เมื่อหลวงพ่อเสกน้ำมนต์และลดลงไปแล้ว ผู้ลด จะตั้งใจอธิษฐานเอาเองว่าจะให้แก้ทางไหน แม้หลวงพ่ออ่ำจะมรณภาพไปแล้ว แต่การอธิษฐานขอความสำเร็จ ต่อหน้ารูปของหลวงปู่ ที่วิหารประดิษฐานรูปหล่อก็ยังคงให้ผลแก่ผู้เดือดร้อนหมดที่พึ่ง จนถึงปัจจุบันนี้ มีเรื่องเล่าจากคุณสุชินขำสุนทร ประธานชมรมอนุรักษ์แพะหลวงพ่ออ่ำ ที่เป็นชาวนครปฐมโดยกำเนิด เมื่อครั้งหมดที่พึ่งเพราะถูกไล่ที่ทำธุรกิจ หาที่ใหม่ไม่ได้ ได้เข้ามากราบขอความช่วยเหลือต่อหน้ารูปหล่อของหลวงพ่ออ่ำ ก็พ้นจากความทุกข์ได้ที่ดินใหม่ ทำธุรกิจยั่งยืนมาจนทุกวันนี้ ได้ปวารณาตนว่า จะเป็นคนระยองเป็นศิษย์หลวงพ่ออ่ำ วัดหนองกระบอก จนลมหายใจสุดท้าย ด้านมรณภาพหลวงพ่ออ่ำ อยู่เป็นมิ่งขวัญของชาวหนองกระบอกมาจนถึงปีพุทธศักราช 2495 ท่านได้อาพาธโดยโรคชราอยู่ได้เพียง7 วันก็มรณภาพด้วยอาการอันสงบ สมกับเป็นพระนักปฏิบัติ ผู้ยิ่งด้วยขันติบารมีธรรม ตรงกับวันศุกร์ที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2495 หรือวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 9 สิริรวมอายุได้ 87 ปี สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ